F สิบหก B Fighting Falcon เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีบทบาทสำคัญมากในกองทัพอากาศไทย และถือเป็นกำลังหลักที่รับใช้ประเทศมาอย่างยาวนาน เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของพลังทางอากาศ แต่ยังสะท้อนถึงแนวคิดการป้องกันประเทศของไทยที่เน้นความคุ้มค่า ความยืดหยุ่นและความพร้อมรบจริง ในวิดีโอนี้เราจะพาไปเจาะลึกแบบละเอียดถึงสมรรถนะจริง ราคาจัดหาค่าใช้จ่ายในการใช้งานและเหตุผลว่าทำไม F สิบหก B ยังคงมีความสำคัญต่อกองทัพอากาศไทยจนถึงปัจจุบัน F สิบหก B Fighting Falcon เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์แบบสองที่นั่ง ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ทั้งในการฝึกขั้นสูงและการรบจริง โครงสร้างของเครื่องบินมีความแข็งแรง น้ำหนักเบา และออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม ทำให้มีความคล่องตัวสูงมากเครื่องบินสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมคสองหรือมากกว่า สอง เท่าของความเร็วเสียงมีอัตราเร่งที่รวดเร็ว และสามารถทำการบินด้วยแรง G สูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการรบทางอากาศระยะประชิด ในด้านสมรรถนะการบิน F สิบหก B มีชื่อเสียงอย่างมากเรื่องความคล่องตัว การออกแบบปีกแบบ Blended Wing Body และระบบ Fly by Wire ทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างแม่นยำ แม้ในสถานการณ์ที่มีแรงกดดันสูง เครื่องบินสามารถทำมุมไต่สูงอย่างรวดเร็ว เลี้ยวแคบและตอบสนองต่อคำสั่งนักบินได้ทันที สิ่งนี้ทำให้ F สิบหก B เป็นเครื่องบินที่เหมาะทั้งสำหรับการฝึกนักบินและการรบจริงในสถานการณ์ที่ต้องการความแม่นยำสูง ระบบ Avionics ของ F สิบหก B ที่กองทัพอากาศไทยใช้งานได้รับการปรับปรุงและอัปเกรดมาอย่างต่อเนื่อง แม้จะเป็นเครื่องบินที่ออกแบบมานานแล้ว แต่ด้วยการติดตั้งเรดาร์ที่ทันสมัยขึ้น หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล และระบบสื่อสารที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบ ทำให้ F สิบหก B ยังสามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินรุ่นใหม่อย่างกริเพนได้อย่างมีประสิทธิภาพนักบินสามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากเรดาร์ภาคพื้นหรือเครื่องบินเตือนภัย และนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ในการตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ในพานกิจการรบ F สิบหก B สามารถทำได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน่านฟ้า การสกัดกั้นอากาศยานการโจมตีภาคพื้นการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิดและการโจมตีเป้าหมายทางทะเลเครื่องบินสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงไปจนถึงอาวุธทั่วไปความสามารถนี้ทำให้ F สิบหก B เป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้แทบทุกสถานการณ์ หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ F สิบหก B ยังมีคุณค่าอย่างมากคือบทบาทในการฝึกนักบิน ด้วยการเป็นเครื่องบินสองที่นั่ง ครูการบินสามารถนั่งไปกับนักบินฝึกหัดและควบคุมการฝึกได้อย่างใกล้ชิด นักบินจะได้เรียนรู้การใช้อาวุธ การจัดการสถานการณ์รบและการบินขั้นสูงในสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับการรบจริงมากที่สุด สิ่งนี้ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มคุณภาพของนักบินกองทัพอากาศไทยในระยะยาว ในด้านราคา F สิบหก บี ถือว่าเป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าอย่างมาก หากเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับในช่วงแรกขององค์การจัดหาราคาต่อเครื่องอยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เมื่อมีการอัปเกรดระบบต่างๆ ราคามูลค่าของเครื่องบินในปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับระดับการปรับปรุงอุปกรณ์ อาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์ ค่าใช้จ่ายในการใช้งานต่อชั่วโมงบินของ F สิบหก บี จะสูงกว่าเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาอย่าง เอฟ ห้า แต่ยังถือว่าอยู่ในระดับที่กองทัพอากาศไทยสามารถบริหารจัดการได้ ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อชั่วโมงบิน ซึ่งรวมถึงเชื้อเพลิงการบำรุงรักษาและค่าอะไหล่อย่างไรก็ตาม ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานในการดูแลรักษา F สิบหก ไทยสามารถควบคุมต้นทุนเหล่านี้ได้ดีกว่าหลายประเทศ เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ราคาแพง F สิบหก บี ยังคงได้เปรียบในด้านความคุ้มค่า ไทยไม่จำเป็นต้องลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อเปลี่ยนฝูงบินทั้งหมด แต่สามารถใช้การอัปเกรดเพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มขีดความสามารถได้อย่างต่อเนื่อง แนวทางนี้ช่วยให้กองทัพอากาศไทยรักษาความพร้อมรบได้โดยไม่กระทบงบประมาณด้านอื่น ในด้านยุทธศาสตร์ F สิบหก บี มีบทบาทสำคัญในการป้องกันน่านฟ้าและการแสดงแสนยานุภาพของประเทศ การมีเครื่องบินที่สามารถขึ้นบินได้รวดเร็ว ติดตั้งอาวุธหลากหลาย และมีนักบินที่ผ่านการฝึกอย่างเข้มข้น ทำให้ประเทศไทยสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการละเมิดน่านฟ้าหรือสถานการณ์ด้านความมั่นคงในภูมิภาค นักบินกองทัพอากาศไทยที่ปฏิบัติการ F สิบหก บี ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติจากการฝึกร่วมกับประเทศพันธมิตร เช่นสหรัฐอเมริกา การฝึกเหล่านี้ช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เทคนิคการบิน และยุทธวิธีการรบสมัยใหม่ ซึ่งช่วยเพิ่มศักยภาพของ F สิบหก บี ให้เหนือกว่าตัวเลขสมรรถนะบนกระดาษ แม้ว่า F สิบหก บี จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนและไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดแต่ในบริบทของประเทศไทยเครื่องบินรุ่นนี้ยังตอบโจทย์อย่างมาก ทั้งด้านสมรรถนะราคาและความพร้อมใช้งานการผสมผสานระหว่าง F สิบหก บี กับเครื่องบินรุ่นใหม่อย่างกริปเป็นทำให้กองทัพอากาศไทยมีโครงสร้างกำลังที่สมดุล ไม่พึ่งพาเครื่องบินประเภทใดประเภทหนึ่งมากเกินไป ในอนาคต F สิบหก บี ของไทยยังมีแนวโน้มได้รับการอัปเกรดเพิ่มเติม ทั้งระบบเรดาร์อาวุธนำวิถีและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง การยืดอายุการใช้งานของเครื่องบินรุ่นนี้ถือเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาด เพราะช่วยประหยัดงบประมาณและยังคงรักษาขีดความสามารถด้านการรบในระดับสูง โดยสรุป F สิบหก บี Fighting Falcon เป็นมากกว่าเครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่เป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศไทย สมรรถนะด้านความเร็ว ความคล่องตัว และความหลากหลายของภารกิจยังคงอยู่ในระดับที่น่าเชื่อถือ ราคาและค่าใช้จ่ายสามารถควบคุมได้ และบทบาทด้านการฝึกนักบินทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีคุณค่าในระยะยาว แม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษ F สิบหก บี ก็ยังคงเป็นกำลังที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้ในการปกป้องน่านฟ้าของประเทศไทยจนถึงวันนี้